ก็โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนลง mod เกม Farm Simulator 2019 นะครับ เป็นเกมทำฟาร์มนะครับ อันนี้ก็โหลดแบบเถื่อนมานะ นี่ใครอยากให้ผมสอนโหลดก็ได้นะครับ ก็ ทำให้นะครับ โอเคก็เราก็ ลืมบอกไปวันนี้ก็จะมาสอนโกงเงินนะครับ โกงเงินให้ซื้ออะไรก็ได้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับขั้นแรกก็ต้องมีเกมก่อน นะครับ งั้นเราก็เข้าเกม ก็ เข้ามาที่อันแรกเลยนะครับ ก็สร้างเซฟ สร้างเซฟใหม่ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ เซฟเกมเลยนะครับ ก็กด ESC นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดมาอันสุดท้ายตรงนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ นี่กดเซฟ แล้วก็ออกเกมได้เลยนะครับ ออกปุ่มง่ายๆเลย โอเคนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ This PC นะครับ กดเข้าไป แล้วก็จะมาเจอกับหน้าต่างอันนี้นะครับ เราก็ไปที่ Document นะครับ แล้วก็มาที่อันนี้ แล้วก็ไปที่ไฟล์เกมของเรานะครับ ของผมอยู่ในไดรฟ์ C เดี๋ยว Document แล้วก็ไปที่ My Game นะครับ ไม่ต้องมายุ่งกับพวกนี้เลย ลืมนะครับ กดเข้าไปที่ My Game นะครับ กดเข้าไป เราก็จะเจอกับเกมทั้งหมดที่เรามีนะครับ แล้วก็ผมมีอยู่2เกมนะครับ ไม่ได้โหลดมาใหม่ แล้วก็เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมีไฟล์อะไร เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์มอดนะครับ อันนี้ แล้วเราก็ กดเข้าไปที่เซฟเกมที่เราอันนั้นมานะครับ เซฟมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซฟที่ผมกดกันไว้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นเซฟที่เพิ่งสร้างมานะไปสร้างมานะครับ แล้วเราก็เข้าไปนะครับ แล้วเราก็หาไฟล์ที่มันมีชื่อว่าฟาร์มอันนี้นะครับ FARMS นะครับ กดผิดกดผิด เราก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาที่ Open with นะ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Notepad แล้วเราก็จะเห็นคำว่า Money นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปรับได้เลยนะครับว่าเราอยากได้เงินกี่บาท สมมติผมอยากได้เงิน2บาท หรือ3บาทนะครับเรียกได้เยอะๆก็เอาเป็นนี่เลย นะครับ ก็ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไฟล์ตรงนี้แล้วก็เซฟ นะครับ แล้วเราก็เข้าเกมเลยนะครับ แล้วเราก็ไปเล่นเลย สังเกตเงินนะครับ เนี่ยสังเกตเงิน นี่นะครับ สังเกตเงิน เงินผมก็จะมีเยอะมากๆเลยนะครับ ซื้อได้ทุกวี่ทุกวันไม่เบื่อเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณลงม็อบก็จะดีกว่านี้เลยนะครับ นี่ เราก็มาลองซื้อกระบะนี่ ซื้อกระบะเลย นี่กระบะนะครับ นี่เงินมันก็ใช้ได้จริงนะครับ ก็เอาไปใช้ดูได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ